ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทั่วไป ก็พบว่าโดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม ประจำวันที่ 2 ธันวาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในตอนเช้าไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทางภาคเหนือตอนบน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-21 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง และมาติดตามการรายงานสภาพอากาศบริเวณยอดดอยกันครับผมประจำวันที่อุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้คือวันที่ 1 ต่ำสุดอยู่ที่ 8.5 องศาเซลเซียส บนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้อยู่ที่ 22.8 องศาเซลเซียส อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดแพร่และ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศรายวัน 15 จังหวัดของทางภาคเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดลำปางนะครับผม ถ่านหินลือชารถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลกนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม จันทร์ที่ 2 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงราย จันทร์ที่ 2 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และก็ทุกอำเภอของทาง จังหวัดเชียงรายทั่วทั้งจังหวัดคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ต่ำสุดที่ 18 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับผม แล้วก็ทุกอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ทั่วทั้งจังหวัดคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูน จันทร์ที่ 2 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า จังหวัดลำพูน ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยของจังหวัดลำพูนมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับผม จันทร์ที่ 2 ธันวาคม ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดลำปาง คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม จันทร์ที่ 2 ธันวาคม ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า แล้วก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดแพร่ คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่าน จันทร์ที่ 2 ธันวาคม ลักษณะอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอของจังหวัดน่านทั่วทั้งจังหวัดคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้อง จันทร์ที่ 2 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียส ทุกอำเภอของจังหวัดพะเยาคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม ทั่วทั้งจังหวัดพะเยาไม่มีฝนครับวันนี้เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า แล้วก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดตากก็คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวานจันทร์ที่ 2 ธันวาคม พบว่ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ ช่วงนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอของจังหวัดกำแพงเพชร คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนทั่วทั้งจังหวัดครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผม จันทร์ที่ 2 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพิจิตร คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม จันทร์ที่ 2 ธันวาคมสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับพ่อแม่พี่น้อง จันทร์ที่ 2 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจังหวัดสุโขทัย จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทั่วทั้งจังหวัดสุโขทัยทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับพ่อแม่พี่น้องจันทร์ที่ 2 ธันวาคม ลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า แล้วก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลกไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของทางภาคเหนือวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยก็มีอากาศหนาวนะครับผม แล้วก็ทั่วทุกจังหวัดของทางภาคเหนือทั่วทั้งภาคเหนือ คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสวัสดีครับ